สวัสดีเช้านี้อีกรอบค่ะทุกคนเรากำลังเดินทาง ลงจากเรือนะคะ ลงจากท่าเรือลงจากเรือที่ท่าเรือ กรุงสต๊อกโฮล์มประเทศสวีเดนเพื่อที่จะเดินทางไปเที่ยวชมเมืองหลวงของประเทศสวีเดนกันค่ะ ตูลี่สวัสดีทุกคนกัน
ตู้
<laughs>
มีแผนที่ด้วย
เราเดินมาขึ้นรถนะคะรถไฟที่จะเข้าไปในตัวเมืองนะคะแล้วก็เห็นวิวสวยๆนะคะเรือตัวนี้ก็จะเป็นเรือที่ไป ประเทศเอสโตเนียนะคะอ่ะเดี๋ยวถ่าย รูปให้พี่แดงก่อน โอ้โหเดินไปไกลมากเลยนะ อุ้ยกลัว <laughs> กลัว สวย อยู่ไม่ได้ต้องหน ว้าว ถึงแล้วค่ะทุกคนเดินจนเหงื่อแตกนะคะแล้วก็เจอร้านไทยด้วยเมื่อกี้นะแซ่บไทยนะคะ
ร้านเนื้อกระเทมเลย
ในเวียดนามโอ้มันต้องสีนี้แหละ เรากำลังจอดรอซื้อตั๋วค่ะทุกคน เราไปก่อนเราอาสาเอง ไปขึ้นไป ไม่นาน เขาลงฝั่งนู้นหรือเปล่า มาแล้วโอ้ยฝนตก โอ้โห ฝนตก เป็นตาม ก็ไปใกล้ๆดิ สภาพอากาศพอเรามาถึงก็ฝนตกทันทีนะคะทุกคนแต่ก็ ความเป็นเมืองก็ยังสวยยังมีความมนต์ขลังนะคะถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์นี่แน่นอนว่า น่าจะสวยมากๆเลยนะคะ ลูก ตู้ลิ นุ่นพ่อไปแล้วนุ่น โอ้โห นักท่องเที่ยวคือเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เยอะเนาะนักท่องเที่ยวคือแบบเต็มที่มากร้านขายของฝากก็แบบเพียบเลย แต่พ่อน้องตูลี่จะชวนขึ้น ตรงนู้นก่อนนะคะไปดูด้านบนก่อนเนาะ พอเราขึ้นมาด้านบนทุกคนมาเราถ่ายภาพมุมนี้คือสวยจริงๆสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ เราเดินเข้ามาตรงจัตุรัสดาวเทานะถ้าเรียกถูก ก็คือเดินเข้ามาในใจ ในตัวที่แบบเป็นศูนย์กลางของตรงนี้นะคะ กล้องจะมัว เพราะว่า ฝนตก ไม่อยากจะนึกภาพไว้ถ้าฤดูร้อนเนี่ย จะสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ อากาศดีแดดร้อนๆนี่ก็คือแบบ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องให้เพื่อนๆดูค่ะ Nobel Museum เป็นสถานที่ที่มอบรางวัลโนเบลเหรอ น่าจะใช่นะคะ เท่าที่ดู แล้วคือเมืองใหญ่มากนะ คือเดิน จากเท่าที่ศึกษาข้อมูลมานะคะ เดินชั่วโมง2ชั่วโมง ก็ไม่เสร็จ <laughs> อ่ะยืนตรงนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปให้อ่ะ มันก็เหมือนแบบเป็น symbol ของที่นี่ <laughs> เหมือนมาแบบใครมาก็ต้องถ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ออตตามายันกูว่ะไกเกียว เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า <laughs> ฝนน่าจะหยุดตกให้เรานะคะ อันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชม พระราชวังกันค่ะ ก็คือเป็นเมืองใหญ่ที่สวยนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลย แล้วก็ใหญ่ใหญ่มากๆเลย ใหญ่กว่าเมืองริก้า ลัตเวีย แล้วก็ใหญ่กว่าเมืองทาลินด้วย
เห็นไหมคะ
อะไรอะลูก ไหนถ่ายตรงนู้นเหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นพระราชวังนะคะ ทุกคนเนาะ พอน้องตูลี่แล้วก็น้องตูลี่ก็เดินไป เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกบริเวณหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเยี่ยมชมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เมื่อกี้เราผ่าน มิวเซียมของรางวัลโนเบลไปนะคะ เราจะไม่เข้าดูนะคะ เนื่องจาก เราคิดว่าน้องตูลี่ไม่น่าจะชอบนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เพลงพูดภาษาสวีเดนได้นิดนึงนะคะ ซึ่งน้องเรียนมาจากที่โรงเรียนนะคะ ก็วันนี้ก็ มาเป็นล่ามให้เรานะคะ <laughs> มีความแบบขมุกขมัวมืดครึ้มมากๆเลย น้องจะตายตัสสะ โอเค 18 ยูโรนะคะ ถ้าตีเป็นเงินยูโรเนาะสำหรับการเข้าชมด้านในพระราชวังนะคะ ก็ต้องดูก่อนว่า พอเราเข้าไปปุ๊บมันคุ้มกับที่เราเข้าไปหรือเปล่า แน่นอนมันคุ้มแน่นอนนะคะ แต่ก็ต้องถามความคิดเห็นของพี่เพลงแล้วก็น้องตูลี่ด้วยนะคะ ว่าจะ อยากเข้าไปดูหรือเปล่านะคะ วันนี้เรามีสมาชิกมา5คนนะคะ 10 บาท 18 ยูโรต่อคน เรากำลังซื้อตั๋วกันนะคะทุกคนเนาะ ค่าเข้าประมาณ 18 ยูโรนะคะ ถ้าพ่อน้องตุลี่บอกนะคะ เด็กอายุถึง 17 ก็ 90 ของพี่เพลงก็ครึ่งราคา ของพี่เพลงก็ครึ่งราคา ใช่ แจกตั๋วกันอีกแล้วนะคะ
Adult, joo, ei se on oikein. Ja sitten on
เดี๋ยวไม่เป็นไรเราซื้อแล้ว เข้าไปได้เลยค่ะ
No niin.
ตอนนี้เรากำลังรอเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วของเราอยู่นะคะ ก็เห็นความขลังแล้วก็ความอลังการตั้งแต่เรา เข้ามาเลยค่ะทุกคน ก็คุ้มค่าตั๋วนะคะ
พวกเราใช้เวลาเข้าเยี่ยมชมพระราชวังสต๊อกโฮล์มนะคะ ประมาณ 45 นาทีหรือประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะทุกคน ภายในนั้นก็จะประกอบด้วยห้องโถงต่างๆนะคะ แล้วก็ วัตถุโบราณต่างๆนะคะที่สมัยนั้นนะคะ ซึ่ง พระเจ้าอยู่หัวหรือว่ากษัตริย์ของสวีเดนนั้น ได้ใช้แล้วก็ได้เอามาแสดงนะคะให้นักท่องเที่ยวนะคะได้ชมกัน ส่วนกฎเกณฑ์ต่างๆ เมื่อเข้าเยี่ยมชมพระราชวังนั้นก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ บางอย่างก็ไม่สามารถจับต้องได้นะ เกือบจะทุกอย่างนะคะ ก็คือห้ามใช้มือสัมผัสนะคะ เนื่องจาก สิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ โคมไฟหรือว่า ผ้าม่านต่างๆนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งของที่มีอายุค่อนข้างยาวนานมากๆเลยค่ะทุกคน
และแล้วพวกเราก็เดินทางมาถึงนะคะ ห้องโถงนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่ใช้ประกอบพระราชพิธีต่างๆ แน่นอนเลยค่ะ หลังจากที่ได้ดูรูปภาพเก่าๆนะคะ ที่น้องตูลี่ได้เลื่อนดูในจอสไลด์นะคะ ก็จะเห็นพิธีกรรมต่างๆนะคะ ที่ ตั้งแต่สมัยนั้นนะคะ ได้จัดขึ้นในห้องนี้ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาเดินชมของต่างๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทุกมุม ทุกห้องนะคะ เราเดินออกมาจากพระราชวังกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคือด้านในมันกว้างมากๆนะคะแล้วก็พอออกมาปุ๊บฝนซาแล้วนะคะตอนนี้ก็เกิดอาการหิวข้าวนะคะเดี๋ยวเราจะไปหา กับข้าวมากินกัน มาค่ะทุกคน อากาศไม่หนาวแล้วจะถ่ายรูปเหรอ ไปอีกนิดนึงอากาศไม่หนาวแล้วค่ะทุกคนเราก็จะมาเดิน อีกจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งก่อนนั้นที่เคยมาครั้งแรกน่ะเนี่ยเดินฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนู้นเราไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ โอ้เรามาเห็นโบสถ์ของคนฟินด้วยนะคะ
อะไรนะ
โบสถ์ของคนฟินซั่วมาลายนันกีรก่อน
Kato, siinä on tuossa sen pississä tuommoinen vanha
มันคือตรงนี้เองที่เรามาดูเนาะ ตอนนั้นเราเดินเหมือนฝั่งนู้นไม่จำได้ไหมที่เรามานะ สวยมาก
It's a elephant Thai.
เรากำลังจะ search หาร้านอาหารไทยกันนะคะทุกคนตอนนี้ให้พ่อน้องตุลี่หาร้านอาหารไทยให้พวกเรานะคะเนื่องจากเรา ไม่ได้กินพริกมาหลายวันแล้วนะคะ
Päästään sitten, että tämä on aika lähellä sitten, mistä mennään
โย
metroon tonne.
ไปลูกปะเราไปกินข้าวกันแม่หิวข้าวแล้วลูกปะ ไป คุณแม่ รถบัสตัวนี้ก็จะเป็นรถบัส sightseeing นะคะก็คือจ่ายตังค์แล้วก็นั่งรถชมเมืองชมวิวนะคะสำหรับคนที่ชอบชมแบบไม่ต้องเดินนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะแล้วรวมไปถึงการขึ้นเรือดูวิวนะคะก็มีให้บริการที่นี่ด้วยนะคะแต่เราก็ไม่ได้ขึ้นทั้งบัสแล้วก็ไม่ได้ขึ้นทั้งเรือนะคะรอบนี้เนาะ ก็มาแบบว่าเรามีเวลาถึงประมาณ 4 โมงเย็นนะคะทุกคนแล้วเราก็จะขึ้นเรือกลับประเทศฟินแลนด์กัน คือมันสวยจริงๆทุกคนคือทำคลิปกูรอคลิปจะยาวมากๆเลยแต่ก็คือถ้าได้มาเห็นด้วยตาเปล่านี่ก็คือ สวยนะแล้วเป็นเมืองที่แบบ สวย สวยจริงๆ ไม่
บ่ใหญ่ว่าศพเยอะตอนนี้ศพเยอะ
รถแท็กซี่ เราเดินมาอีกฟากหนึ่งแล้วนะคะทุกคนเพื่อที่จะมากินข้าวเที่ยงกันนะคะในจุดตรงนี้พอน้องตุลี่บอกว่าเป็นจุด shopping center นะคะก็คือ <laughs> มีของขายให้เราได้เลือกซื้อจับจ่ายกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะส่วนฝั่งตรงนู้นปีที่แล้วเราเคยเดินไปแล้วนะคะปีนี้เราก็เว้นตรงนั้นไว้ก่อนแล้วเราก็มาหากับข้าวกินก่อนค่ะทุกคนหิวข้าวมากๆท้องร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อกเลยนะคะส่วนน้องสาวก็เดินตามนี่ยืนตรงนี้จะถ่ายรูปให้สวยไป มีคนบอกว่าฮอทดอกตรงนี้อร่อยนะคะเราก็ยังไม่เคยได้ชิมเนาะ
ยังไม่เคยได้ชิมอ่ะไปเร็วๆแดดกำลังสีเขียววิเรียเวียละ daddy ว่า ทุกคนเราเดินมาเจอร้านไทยที่เราตามหาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีเมนูไทยด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันค่ะ คือหิวมากๆ เดี๋ยวพ่อน้องตูลี่ก็จะไปนั่งร้านข้างๆนะคะ เนื่องจากเขาไม่กินอาหารไทยค่ะทุกคน ทุกคนเรากำลังจะออเดอร์กันนะคะ แล้วก็ โอ้ยมาแล้วค่ะทุกคนกับข้าวจานแรกนะคะ <laughs> ต้มแซ่บค่ะทุกคน รีวิวก่อนเป็นไง แซ่บ
อร่อยมากค่ะ
ถึง
มันกินอยู่ที่ไทย
เหมือนกินอยู่ที่ไทยเลยค่ะทุกคนแนะนำเลยนะคะ ร้านช้างไทย Elephant ไทยนะคะ ที่สต็อกโฮล์มคือแบบ ให้ชิมกะเพรา
มันเป็นซอสกะเพราแน่เลยเนี่ยที่เขาทำขายอะไรอะซอสกะเพราอะ
ใช่ มีกะเพรานะคะ
มันมีซอส
กะเพราหมูกรอบแล้วก็ มีส้มตำเมื่อกี้ชิมส้มตำไปแล้ว ส้มตำคือได้นะคะกลิ่นปลาร้าคือใช่
อืม อร่อย
กะเพราเป็นไง
อร่อย
อร่อยอ๋ออร่อยทุกอย่าง
พวกเรา Timo Roosa ไทยฟีนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ